ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
ไม่รู้ว่าฉันเป็น
donmueng จ้ะ
donmueng
ใคร
อืม
donmueng มีอะไรน่าเที่ยว
ไม่รู้ว่าโลก
ไม่รู้แต่เก่งมากินข้าวอยู่
เป็นอย่างไร
ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน
สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโล
ทานอะไรอยู่คะพี่
กที่กว้างใหญ่
น่าทานมากค่ะ
ยังสงสัยอยู่เนี่ย
ยังสงสัยอยู่เหรอคะ
กินมาจนจะหมดจานแล้วยังไม่รู้ว่า
เราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้า
ผลทานอะไรคะ ซุปหมูอะคะ แล้วเก่งอะคะ
ย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม
อ๋อน่าอร่อย กำลังสนุกมากเลยค่ะ
แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้
อยู่ที่ donmueng กับ
ว
ฮอตโต for เอ โอ ซี ตอนนี้ทุกคนนะคะกำลังสนุกมากเลยค่ะ
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ปล่อยตัวให้ทำตามใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
เล่นอะไรก็ไม่รู้
ปล่อยมันให้เป็นไป
โอซาก้าอ๋อหอย
ไม่ต้องคาดหวัง
สุดยอดมากเลยค่ะ
ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย
โอ้เยี่ยมเลยโอ้ย
ยินดีที่ไม่รู้จัก
สองครับ
ไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อย
ไปโดนโดนกัดนะพี่
อะไรนะ
ลงจริง
ทำไม
โดนกัดอะไรนะ
ไหม
เมื่อกี้อ่ำโดนกัดอะพี่
แค่มีเธอ
นิ้วหายนิ้วหาย
นิ้วหาย
ใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้
มังกรนี่ไอ้นี่ไง
ว
ถึงไหนแล้วคะ
คนกิน
ฟัง
ทาง
ฟัง
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม
พี่เก่งทำท่าประจำทริปเลยคะ
่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม
ไหนทำท่าสิงโตเลยคะพี่
ตายละ
แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้
โดน เอ๊ะ ทำง่ายทำของ
ว
ไม่ได้พี่พี่ต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนค่ะ
ยินดีที่ไม่รู้จัก
ชูนิ้วก่อน
เออ
ไม่
อ่า
รู้จัก
อ่า
แค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว